สวัสดีครับ ช่องครูเก่งลำเพลินโชว์ Official นะครับสถานการณ์ตอนนี้ก็คือ
ยังไม่ถูกเหรอ
เปียกไปหมดเลยทุกคน เล่นไม่ได้เลยคุณน้องฮักแพง แพง
โอเคค่ะ วันนี้แต่งหน้านอน เสร็จเรียบร้อยนะคะส่ง
น่าจะได้กินข้าวนะคะ น่าจะได้กินข้าว ชัยภูมิปีนี้เราเคยมายัง ปีที่แล้วก็ไม่ได้มาปีที่แล้วมีงานเดียว หลังเปิดฤดูกาลงานเดียวแล้วก็ ที่เหลือก็ยกเลิก งานชัยภูมิ
สีดำ อันนี้เก็บไว้ข้างนอก เดี๋ยวมันไม่เก็บ
สรุปเล่นบ่ได้นะคะตอนนี้ก็คือแบบว่า เมื่อกี้เป็นเพลง อะไรนะ
เพลงบูชาครู
ไม่ ก่อนบูชาครูเพลงอะไรนะ
ก็ไทยอ่อนนี่แหละ
เออสอนได้สองเพลง แล้วก็แดนเซอร์กับบึม แดนลงมา
เอา ไอ้มง
ก็คือวันนี้ก็คือเล่นไม่ได้นะครับ แต่ก็รอก่อน
อันนี้มันกล้องของไอ้แก้มแล้วกล้องของเขา
เอาสิก้อยแก้มสิ
อ๋อ
แม่หันกล้องหลังอะนะ
ไม่หนูดู
ดูสภาพแต่ละคนก็คือเปียกก็คืออย่างครับน้องสาวก็คือแบบเป็นสภาพนี้เลย เมื่อกี้เราจะ น้องเราจะเปลี่ยนชุดกับเราจะอะไรอย่างงี้
เอาไปทำอะไร
กำลังสีเก็บรายละเอียด
มีคนอยากคุยด้วย
อัดคลิปแป๊บหนึ่ง
ตาฉันเก็บกันสบายดำใส่กระเป๋าเขาเติ้งให้เนี่ย
บอกแม่ว่าหนูอัดคลิปแป๊บหนึ่ง กัมพู
เก็บแล้ว
โทรศัพท์ประโยชน์หรือเปล่า
เรียกแพรไม่ได้แสดงเลย
เก็บแล้ว ปั้นกัน
อยู่ในกระเป๋า
พ่อไม่หันหลังเนี่ย
กระเป๋าดำ
เดี๋ยวมือจะออกค่ะ
เป็นความชุลมุนวุ่นวายครับ
ไปวะ
แม่แม่ก็เต็มเต็นท์
ได้
แม่ดวงแม่แหม่มแม่
ละ
อ๋อลูกไม่ได้คืน
เตา
ลูกไม่ได้แล้ว
แล้วก็คุณแม่ FC นะครับแล้วก็คุณย่าอยู่ตรงนู้นนะครับ อันนี้ก็ชุลมุนวุ่นวายเอาเก็บแบบพวกปักไฟขึ้นที่สูงนะครับตอนนี้ก็คือเรียบร้อยแล้ว
อุณหภูมิน้ำ
ดีที่ของวันนี้ พี่เก่งไม่ได้ขึ้นแสดงด้วยของก็เลยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
เยี่ยมแม่มนะ
นั่งรถเรา
บอ
ในตัวน้องและตัวหมอและตัวแดนเซอร์เมื่อกี้แดน
ปวดขา
ลูกไปหาภาษากัน
เซอร์ ขึ้นไปได้ประมาณสักประมาณเพลงครึ่งครึ่ง
แม่เรากินข้าวยัง
กะ ต้องได้วิ่งลงมา
ยังไม่ได้กินเลย
ส่งกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ
ไม่ได้กิน ตอนไหน
ไม่มีข้าว แม่หนูหิวข้าวมาก
นี่ถ้าตกอยู่แบบนี้ถ้าฝนบ่งานบ่หยังหรือว่า
อยู่ตอนนี้
อันนั้นก็จะน่าจะได้แยกย้ายเพราะว่าถ้าตกอยู่แบบนี้ก็เหมือนจะแสดงไม่ได้แม่คิดว่า
แม่
แสดงได้บ่
พอ แล้ว
แต่มันถ่วงกว่า
อยู่ดีเนาะ
เลย
แม่แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาตั้งแต่มื้อไปไม่ด้วยจ้ะ
เพื่อนที่ยังไม่ได้ไปมันไกล มันไกลกว่าอยู่นี่
ใจบอกแม่
มันก็นับไปอีกประมาณ50 กิโล
อันนี้แม่จะได้บ่แม่
ฟังยังไม่ได้อ่ะจ้ะ
ต้อง
ต้องให้คนทุกคนอ่ะต้องถามเพราะว่าถ้าหาคนตามมาชวนสอง
ถามข้าวแม่นะครับแม่ FC
หนาว ก็สดใสอยู่เนี่ยเนาะ
มันชันไง แบบมือจะขา
ต้อง สวยจัง
ให้มันยาก
คนเนี่ย ถ่ายรูปให้หน่อย
สวยเหรอ
อ่ะ
ฮะ
อย่างนี้แหละ
เอ้ยไงเต็ม เต็มจอเลย อย่า
ไม่มันเป็นเพราะว่าไฟอยู่ตรงนี้ไง
เพราะว่ามองทางไกลหรือเปล่า
อย่าพูดเอาอย่างแก้ว
แทงเอาใหม่ แทงเอาใหม่
โอ้
เป็นไพ่
โน่นโน่นโน่น
โจนโกประตู
สวย
เอ้ยมันตาดำ
เจ้าค่ะ
เป็นอะไรเนี่ย ใส่
จะไปกดสิวแล้วสิวขึ้นเยอะมาก
เต็มแก้มตรงนี้เลย
ไปรักษาหน้าแล้ว
โอ้ยเหม็นมาก
แต่ก่อนหนูใช้ยาใช้อะไรกระป๋องนะแต่ไม่ได้ไปนาน
ใช้อะไร
แต่พอโต๊ะกับคนท้องลำบากลำบากเพราะโต๊ะเลย
ลำบากคักบัด
เออ
รถทั้งยกไก่
แม่เห็นไหมครับ
จอดรถไหนตรงนาคุณนะแม่
เพื่อน เขากระจุ่มน้ำแล้วไม่ได้กิน
รถที่เข้ามาเลยบ่
ก็ได้แล้ว
ข้าวเหนียวกับเป็น
ตามจริง
จุ่มน้ำแล้วจ้า
มีถนนมีทางเดียว
กินไม่ได้แล้ว
มีถนนบ่แม่
มันมีอยู่มันต้องเขาพูดเหมือนร้อยตลาด
น่าสงสารครับ
ร้อยทกส
แต่งหน้าแล้วแบบว่าไม่ได้แสดง
โค้งมาตลาด กูคิดถึงยายโกงไหมอ่ะ
ยายโก
ไป
ไม่ไอตีมถามหาเนี่ยไอตี มีคนเดียวเลย
ให้ครบ8 นาทีที่จะลง
นั่นสิละนั่นสิละทายแบบนี้แหละเพราะว่าทายแบบไม่ได้หรอก
จะได้ดูแบบว่านี่แหละครับความอยากลำบากของหมอลำอีกอย่างหนึ่ง
เออเนี่ย
สีหนาวสีฮ้อนยังกันแล้วแต่สู่ได้เบิร์ดสู่อะไรอย่างเดียวคือฝน มันเป็นสิ่งคือมันทำอะไรไม่ได้
มา
ใช่
มันเอาไปจากเตียงคือเปียก
แล้วมันห้ามไม่ได้ไงมันเป็นเรื่องห้ามไม่ได้
แม่ ซึ่งแม้กระทั่งนั่งอยู่ในเต็นท์กับเปียก
เก็บบอกพักจะขึ้นได้ไง
ตอนนี้คือช่วงขาลงไป ช่วงขาลงไปในเห็นยังไม่ได้หรอครับ ยางไปใจกับอะไรเพราะว่าระวังฟืนระวังไฟแหม
พักค้างเสร็จแล้ว
ระวังฟืนระวังไฟเพราะไปแบบ พลังเสือปักพลังก้นมันบดีนะ
มาก็มาก็ มาก็แม่
มาก็อยู่ดีค่ะ
มาก็
แต่วันนี้เตรียมความพร้อมมาแบบ100เลยนะ
ก็100เพราะเราอยู่หลายวันแล้วไง ทั้งนอนทั้งอะไรก็เต็มที่ เสียดายครับเสียดายแบบว่า 2-3 มื้อว่ากันเป็นมาแบบอากาศแบบปลอดโปร่งดีมากแบบว่า
ได้เดี๋ยวแบบนี้
แสดงได้แบบเต็มรูปแบบ แต่พอมาเป็นคิวเฮาส์น่ะ3 วันที่แล้วอ่ะ
เนี่ย
อากาศแบบดีมากเหมือนเมื่อคืนพวกพี่มาดูก็อากาศแบบดีมาก
น้อย
แล้วแต่งตาสวยมากเลย
แล้วแต่งแป๊บเดียวนะพี่20 นาทีอ่ะเนี่ย
หรอ
แล้ว
หนูปล่อยผมไม่ได้หนูตัดเนี่ยหนูว่าหนูเข้ากับตรงพวกเนี้ย
ต้องเก็บ เปิดไหล่ เปิดคอเปิด
เพราะว่ามันตัดไขมันมันเยอะ
ฟาร่าก็คือ สีฟาร่าเห็นงามปานใดก็คือไม่รอด
รอดมาได้ ถ้าไปแหลมคนด้วย
แม่
เดี๋ยวจะมายกนั่นสิ
ไม่ล้างหนูเป็นคนละไหล
ใช่เป็นคนที่แบบเนี่ยในไขมัน
ผมวันนี้ถ้าไม่ได้ใช้
นางเหงาครับ ยังนางใส่สินกันอยู่เสยอยู่
แล้วก็เอาผมไปใช้วันพรุ่งนี้กับหน้า
ก็สวยทรงผมน่ะสวย
ดองไว้ดองไว้ ดองผมดองหน้าไว้
ไม่ได้จะสารแล้วก็ไปแล้วหลายวัน
ดึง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 เอ้ยฮักเพลงสวยจังเลยร้องเพลงให้ฟังหน่อยหนึ่งผลงานเพลง
โอ้ยจีเจออีกแล้วและสวัสดีกันมาหมดเอาหัวโยนให้นะ เงินหายเงินสาวเงินหายก็มีค่าให้นะเดินใจ
นาทีแล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่นะครับ เบื้องหลังของแบบความเป็นอยู่ของน้องๆหมอลำนะครับพี่ๆหมอลำว่าเวลาฝนตกมีความเป็นอยู่จังใด ต้องแบบต้องเร็วต้องแบบว่าเวลาเก็บของต้องแบบว่าปุ๊บปั๊บเราจะช้าไม่ได้ว่าของทุกอย่าง
มีอะไรกินไหม
เปียกไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นของใส่ของสอยแต่ละวัน
มีอะไรกิน
ครับ บางอย่างคือเปียกคือจะเสียหายเครื่องสำอางก็เปียกไม่ได้จะเสียหายก็สิเปื่อยสิหยังสิ ยังไงก็ฝากเอ็นดูฝากดูแลฝากเป็นกำลังใจแห่งน้อง แล้วก็พี่ๆหมอลำทุกๆท่านด้วยนะคะฝากช่องพี่เก่งครูเก่งลำเพลินโชว์ Official ด้วยนะคะฝากพ่อแม่กดติดตามกดไลค์กด
ใช่ไหม
อย่าข้ามโฆษณานะคะเพื่อเป็นกำลังแห่งใจนะครับเป็นการเปิด
ก็เนี่ยถ้ามันไม่ได้มีวัน
การมองเห็นเปิดคลิปเปิดการสั่งรายได้ให้ลูกๆเต้าๆนะครับเป็นแบบ การถ่ายคลิปเล่นๆหัวๆเพื่อแบบว่าเป็นรายได้เล็กๆน้อยๆค่าขนมค่าหยังเวลาเดินทางเวลาอย่างนั้นสิไหมครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับ